หลับบ่คืนนี้เป็นหยัง
<laughs> ดีใจ
ดีใจ โอ้ยลูกหล่าข่อยเบิ่งแหน่ไอ้สร้างเอ้ยดีใจแฮงจนนอนบ่หลับพะนะ มื้อของน้ำบ่แล้วกะนอนบ่หลับอีกย่านคนมาขโมยเอาของพะนะ
ยันสร้างลาก
<laughs> อย่าสั่ง กับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อกันกันที่ใดทุกคนเลยอยู่ที่เฮือนน้องแก้วก็คือซึ่งมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเรื่องของน้ำคือเก่าเนาะเมื่อวานนี้ก็คิดว่าสิมารอบสองแต่ว่าทางสาวมุกดาติดงาน ไปมอบงานให้ทางสาวนุ่นเพิ่นเนาะ ก็เลยบ่ได้เข้ามาทุกคนในมื้อนี้ก็ฟ้าวเข้ามาแต่เช้าๆเลยเนาะก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าห้องน้ำโอ้ยได้อัน 70-80% แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำหลายๆเนาะก็ความฝันเด็กน้อยตาดำๆผู้หนึงก็สิเป็นจริงแล้วเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นการซักษาเสียเวลาสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากะเพิ่นแหละผู้ยืนถ่าอยู่ห้องน้ำ ผมมาทักทายสบายดีบ่าวทาก่อน สบายดีบ่าวทา
โอ้ยสบายดีฮะ
เฮ็ดหยังน่ะ ตัดคลิป
บ่อันเบิ่งอันนั้นสมุก
เบิ่งหยังน่ะ
เบิ่งอันข่าว
เบิ่งข่าวหยังน่ะเว้าตาข่อยอยากเบิ่งนำแท้
เอ้ายังเฮ้ยยังก็คุบลงมาน่ะ
บ่ฮู้มีคนอยู่เทิงๆแล้วว่ะ
อ๋อมีคนอยู่ทางเทิงบ่
เอาสายบ่าวทาข่อยสิบ่รบกวนเวลาจะได้ข่อยเบิ่งเจ้าคือสิตั้งมุกตั้งหน้าอีหลี
โดยโดย โดยโดย แม่น
โดยอ้าวเดี๋ยวเบิ่ง
เบิ่งอันวิธีแบบการตัดต่อนี่นะสมุกบ่ทานยังบ่เป็น
เอาฝึกไปฝึกไปเอาข่อยขอโตวก่อนเด้อเบิ่งแหน่ทางอ้ายสร้างเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำไว้ซ้ำเอาสำบายดีบ่าวทา
โดยโดยโดย แม่นๆโดยสำบายด
โดยี ป้านี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมากะป้าผู้
เราอยู่เท่าไหร่
ยืนเฝ้าห้องน้ำเบิ่งสบายดีเด้อทางอ้ายสร้างเนาะโดยอีล่ะยืนป้าเจ้าเบิ่งแหน่เจะยืนแปะคักแท้เบิ่งแหน่ซ้ายน่ะอันนี้น่ะมันจนว่าแปะแก้มเจ้า <laughs> คือเบิ่งคักแน่แท้ฮะ
กำลังใส่สันติในการส้มเนาะ
สบายดีเด้ออ้ายสร้าง
สบายดี
โดยป้าโตจังได๋บัดนี้คักบ่
คัก
คักเด้องาม <laughs>
น้ำเลย
โอ้เอาสามเมื่อวานนี่บ่นี่อ้าย
แม่นสาวาน
ป้ารวดเร็วดีเนาะมื้อนี้ก็รับจ็อบปิดงานได้แล้วมื้อนี้เนาะ
แม่น
เยี่ยมน้องแก้วเอาเงินมาให้เพิ่นเด้ออีหล่ะเมียนอยู่ใส่แจเอาให้เพิ่นเด้อ
ผมบะ
<laughs> อ้าวเนี่ยไอ้สร้างเฮ็ดงานไว้อีหลี เมื่อวานนี่ ยังบ่ทันได้ขึ้นฮอดโครงหลังคาซ้ำมามื้อนี้สิแล้วล่ะ ตั้งโถส้วม โอ้คันเป็นโถตั้งไปซี่เพิ่นเฮ็ดกรอบอันนี้ไว้เนาะอันนี้อ้าย
แม่นเฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้
โอ้แต่ว่านางว่าเฮ็ดแบบซี่ได้ดีเนาะ
มันสะอาดนะ
แม่นแม่น เชื่อใจแล้วนะคันอ้ายสร้างเฮานะเชื่อใจ <laughs> เฮ็ดงานอันงานละเอียดแล้วก็งามทุกคนเลยเนาะ แต่ว่าทางสมุกตะวันใส่ซองลม ซองลมแล้วคักเนาะ
ซองลมสาบ สาบซองลม
คันเป็นบล็อกแก้วมันก็คักอยู่ค่ะ มันระบายอากาศบ่ได้ดี <laughs> มันเป็นห้องน้ำต้องหาบ่อนระบายอากาศ
ซองลมนี่แหละมันคัก
เนาะ พอได้มีอากาศเข้ามาในปองนะ
แม่น
เอาทางมาตั้งนี่กันเรียบร้อยเขาใส่งานได้เลยเปิดฉากเลย <laughs> จวดจ้าด
สร้างมาลองก่อน
สร้างเปิดฉากก่อนบ่ ก็แม่นอยู่ได้เนาะ แบบมันใช้งานได้หรือบ่ได้เพิ่นก็ฮู้ได้หันเลย
ระวังเด้อครับ
จวด ป้าใช้เบิ่งลูกค่ะ มาพี่ก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปฮอดไซแหละกินนี่ฮะ ผู้โป้ทางพี่ถ่ายรอส่งสัญญามาสบายดีเด้ออ้ายเด้อ <laughs> สวดเลยนี่
เอาเม็ดมันไหลบ่
แม่นอะไร
ไหลบ่ก็มาหักน้ำนะ
บ่ เจ๊น้ำบ่ไหลบ่
ไหล
ไว้ดีพ่อแม่พี่น้องเลยโห ละเอียดงานเนียบกิ๊บ
ยางสาบแล้วละ
ก็มีแต่ว่าบอลอันนี่ก็สิให้ทางน้องแก้วหรือว่าทางอ้ายเนาะ ก็ได้เอาดินมาใส่อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ดินที่เพิ่นขุดขึ้นมาน่ะคือฝนตกก็ไปน้ำน้ำน้ำในน้ำเนาะมันเป็นดินเปียก ก็ต้องได้ไปหาดินมาใส่เติมอีกเนาะคันป้าแบบซี่บ่รอดหรอก
เรียบเตะเรียบ
น้ำแม่น้ำเขาน้ำนี่ จะนั่งไว้บ่คำด่านี่โอ้
กระทั่งสามมุกดากะสิเทกันเจือนทางหน้ากะ ออกข้างเดียวเนาะมีแต่ทางหน้าแต่ว่าทางข้างจะบ่ได้เททุกคนเลย
ยางเพียงสาบสองอันโลด
ยาวแล้วก็
อ้าวเพียงสาบสองอันเนาะมันก็ตั้งลงไปเป็นตัวเขา
แยงเบิดคืนนอนฮอดบ่หลับไปจักเมื่อคืนนี่ บ่หลับ เป็นหยังคือนอนบ่หลับ
แม่กินข้าวยังบ่แซ่บ
กินข้าวคือบ่แซ่บอีหล่ะเป็นได้บ่สบายนะไข้แน่แหละ
ไข้เลย
ไข้แน่แหละ
โดย
นิบไหม โอ้ ห้องน้ำสิแล้วเป็นไข้เป็นหนาวบ่เอาเด้อเฮ้ย เศร้าแล้วเว้า นอนบ่หลับบ่คืนนี่ เป็นหยัง
บ่ ดีใจ
ดีใจโอ้ยลูกหล่าข้อยเบิ่งแหน่ไอ้สร้างเอ้ย ดีใจแฮงจนนอนบ่หลับพะนะ มื้อของน้ำบ่แล้วก็นอนบ่หลับอีกย้านคนมาขโมยเอาของพะนะ
ยันสร้างราก
<laughs> อย่าสั่ง <laughs> โอ้ยบ่ต้องห่วงบัดนี้มื้อแลงนอนหลับแน่นอนบัดนี้หลับดีดับแจ๊บพร้อมเป็นห้องน้ำตั้งเป็นที่เรียบร้อย ดีใจแฮงบ่อีหล่ะ
แฮง
งามบ่
งาม <laughs> โดย
งามเนาะ เอื้อยก็ยังมักเด้นี่ เฮ็ดตาอ้อยอยู่คักซ้ำ
คืออันน้อย
เพิ่นเฮ็ด เฮือนน้อยเหรอ เฮ็ดคักอีหลีทุกคนเลยเนาะงาม ตาอ้อยอยู่ บ่น้อยบ่ใหญ่พอดีคัก
ล่วงมันลงมา
กระทั่งสาวมุกดาใส่เป็นบานยางเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็แบบเดียวคือกับเพื่อนน้องแพรวาเพิ่น ก็ใส่แบบเดียวกัน มีแต่สังกะสีอันตัวที่มันเรือนั่น อีหล่าเอาอันนะ เฮ็ดหยังอันน่ะ
ไม่ตรงนะ
เอาไว้ตรงน้ำเด้อ
โดย
มีอยู่บ่โอ่งตรงน้ำ
บ่
บ่มี <laughs> เอาไว้ตรงน้ำกินเนาะ ตรงน้ำกินคักเด้นะแล้วก็บล็อกนะตัวอันที่ว่ามันเรือนะ เก็บท่อนไว้เข้าตารางเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
คันคือบ่ท่อนกะให้เจ้าจับมาเรียงเรียงเรียงนี่ก็เอาไว้บนล่างถ้วย เด้อ
โดย
มันจังวิดจากอันหน้าดิน มันจังบ่เปื้อน แห่ซ้ายมันเรือกะ บอกอ้ายหรือว่าบอกน้องหรือว่าชวนน้อง เอารถสร้างก็ได้คันเทื่อเพิ่นแล้วแล้วก็ขนมาปะไว้บ่อนใดบ่อนหนึ่งเด้อไปปะไว้ซั่นบ่ได้เดะ
โดยน้ำไหลไปเบิด
ไปเบิดแล้วเนาะ อย่าว่าแต่น้ำแล้วไหลคนฮอดสิมาตักส่วนเอานำแล้ว <laughs> มีแต่ว่าคันคืออ้ายสร้างเพิ่นแล้วแล้วก็มีแต่อีหล่ากับน้องหรือว่าให้อ้ายก็ได้เนาะขนใส่ล้อแล้วก็ มาไว้ในตารางก็ได้
โดย
บางเทื่อมีเวียกจำเป็นนั่นนี่ก็ซื้อปูนมาผสมเฮ็ดเองเลย
<laughs>
มาเบิ่งทางนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอา
เรียบร้อย
ยัง
ยัง <laughs>
ไปไว้สวรรค์
ตัดภาพมาเบิ่งทางนี้ก่อนบาดนี้
โอ้ยเกียงมันอึดแต่บ่ได้
เบิ่งมาทางพี่มาทางพี่
มีได้
โอ้เจาะหู
อาจารย์ ลงลิ้นน้ำล่ะ น้ำมานำเด้
เจาะหูใส่ท่อกุลภาคพัง นะ
นี่นะ
ก็ดีใจนำน้องแก้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้า งามแฮงเนาะ ตะอ้อยอยู่ เอ้า <laughs> โอ้ย
เกือบสร้างต่ำ
เฮ้อ จะบ่ได้ติดกระเบื้องนะทุกคนคือแบบว่า ลาดพื้นแล้วก็แล้ว ก็สิประมาณนี้เลยเนาะก็มีแต่ว่ารอทางอ้ายช่างเราใส่ประตูแล้วก็ เทอัน ส้วมแล้วเนาะเก็บรายละเอียด
เอาก่อนเด้อใส่หนึ่งกับปูนให้ก่อนน้อย เออ ลองโยเข้าก็ได้นะคือปูนเข้าก็ได้
อ๋อ ก็คือตอนนี้ก็ห้องน้ำก็80%แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ งามงามแฮงหลังบ่น้อยบ่ใหญ่พอดี แบบเป๊ะเวอร์เลยเนาะ ก็ทางสาวมุกดาก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เด้อที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญให้ทางน้องแก้วเพิ่นเนาะ เดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิไปหาทางน้องแก้วเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โห นางแย้งคักแท้ โอ้ย บ่เกินมื้อนี้ดอกอีหล่าเอ้ย กินแล้วข้าวมื้อนี้น่ะ ฮะ
ยัง
ป้าบ่ว่าดอกดีใจจะไปกินฮอดข้าวบ่เฮ้ย <laughs> หายคักแล้วว่าเป็นไข้ในล่ะ เป็นจั่งใด
<laughs> เราก็บ่มั่นใจปานใด
ยังบ่มั่นใจปานใดมันเป็นอาการแบบใดคือบ่มั่นใจ
โดย ก็แบบ เจ็บหัวนะไข้แน่ หากกระตุนกระตูนะยังหนักอยู่
แต่ว่าข้าวเช้ายังบ่ได้กินบ่มื้อนี้น่ะ
โดย
อ้าวคือบ่กินแล้วกินยาอีหล่ะ
ยาเราปั้นกินแล้วค่ะ
โอ้กินข้าวแล้วก็ปั้นกินยาเอ้าเอาอีกแล้ว <laughs> กินข้าวแล้วก็ปั้นกินยามื้อนั้นก็คือกันเนาะอ้ายปั้นกินข้าวแล้วก็กินยาเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
แบบซี่จะได้พาว่าได้ห้องน้ำมาใหม่ผัดเจ้าของอันป่วยมาผัดบ่เป็นเด้อเฮ้ยบ่เอาได้เด้อ
โดย
เป็นจะได้งามคักบ่
งามคัก
ถึกใจบ่
ถูกใจ
งามแฮงเนาะ
โดย
แต่เอ้ยมุกยังมักได้นี่แก้ว งามแฮงอีหลี
เรียกว่าคักเนาะสมมุติเนาะ
คักงามงามกว่าฮอดน้ำเพื่อนเฮาอีกเนาะบ่ท่า
โดย งามน้ำเพื่อนเฮาก็งามคือกัน
<laughs> งามคือกันเนาะเพราะว่านี่ได้งามกว่า
งามคือกันเบิดสมมุติ
งามคือกันเนาะ
เจ้าว่าจังซั่นเดี๋ยวสร้างเพิ่นสิเสียใจ
โอ้ยเพิ่นบ่นั่นดอกเนาะ ก็งามงาม งามทั้งสองแต่งามคนละแบบ
งามแบบไผแบบมัน
งามแบบไผแบบมัน
แบบเครื่องมักแบบไผแบบมัน
แม่นเนาะ คือทางเอื้อยกะ คือทางสาวมุกดาก็ได้ซื้ออันนี้แหละทุกคนเนาะเป็นบานยางมาให้ พลาสติกบ่ แบบนี้เนาะก็มีแต่ว่าทางอ้ายเพิ่นเก็บรายละเอียดทาง ในเรียบร้อยก็เพิ่นก็สิเข้าบานเลยบัดทีนี้
นั่นแล้วมันนี่สมุแต่น้องนุ่นอย่าพาเข้าได้บืดบ่ได้จังเข้าได้
น้องนุ่น
หา
ต้อง
แล้ว
มันแห้งก่อนได้ น้องแก้วน้องแก้วโอ้ยเนาะบ่
<laughs> น้องแก้วโอ้เจ้านี่ว่าทานี่ก็ได้
ก็ลืม เนาะมันยังบ่แห้ง
รอเพิ่นแล้วรอเอื้อยได้เปิดสากก่อน เอื้อยเจ็บท้องแคมตัวนี้ <laughs> รอเอื้อยเปิดสากก่อนแล้วตัวจึงใส่บาดนี้
โดย
เป็นจังไดก็เมื่อคืนนี้หานอนบ่หลับ
โดย
คิดนำยังมื้อนี้
ดีใจ
ดีใจ
โดย
<laughs> ดีใจจนนอนบ่หลับพุ่นนะ ป้าดีใจที่สุดเลยบ่
โดย โดย
เคยดีใจแฮงส่ำนี้อยู่บ่
บ่ แบบจนนอนบ่หลับดีใจแรง
อ๋อ <laughs> นอนบ่หลับดีใจแฮงแบบบ่คิดบ่ฝันแบบนี้บ่อีหล่ะ
โดย
ว่าสิได้เป็นห้องตัวเองเนาะ
โดย
ก็คือห้องน้ำแม่ตู้นี่ก็ค่อนข้างว่าแบบ สิว่าจั่งใดล่ะเนาะเพพังบ่แล้วของเพิ่นก็เนาะ
โดย
ข้าวนำเพิ่นก็คือว่าอะไรก็ลำบากอยู่เพราะว่าหลายคน ปลดกลอนมาให้เพิ่นเบิ่งดูให้ล่ะนั่นน่ะ มาเบิ่งดูบาดนี้ กลอนก็ใส่เป็นกลอนธรรมดาเนาะเพราะว่าประตูยางก็ใส่ธรรมดานี่ก็น่าจะได้แหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้บานพับมันเพิ่น ใส่สามอันกลอนล็อก
เล็ก
สกรูอีหละตัวนั้น เบิ่งดูแกะเบิ่ง
เด็ก
เพิ่นบ่ได้ใส่บ่ เบิ่ง เพิ่นบ่ได้ใส่ไปจ้ะอัน โอ้ถ้าใส่ตอนจับประตู มันจะเก็บอันนี้ไว้ให้เพิ่นดีๆเด้อย่าเด้อ
เนาะ เพิ่นก็เอาใส่อยู่เด้อ
แล้วบักหล่าสบายดีป้าลุงนี่ลูก มีหยังคือหยังเฮ็ดหยังน่ะคือมุมเมาแท้น่ะ
บ่ทึก
บ่ฮะ
บ่ทึก
โอ้ตายพังลาซาสิบอกเลย เพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็มันรักษาความสะอาดเด้อบัดนี้เด้อมันล้างมัดกวาดเด้อบักหล่าเด้อ
ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่เฮ็ดห้องน้ำให้น้อง
โอ
ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้ให้มีขอให้เพิ่นนั้นสุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยเงินทองเด้อขอเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการขอให้ได้แต่เงินได้แต่คำหลั่งมาที่เพิ่นมาช่วยน้องก็ขอให้เพิ่นได้หลายกว่าที่เพิ่นมาช่วยน้องเด้อสาธุ
้ โดย
ขอบใจสาวมุกเด้อที่ หาทรายอิหยังอุปกรณ์
เป็นสะพานบุญให้น้องล่ะ
ที่มาเฮ็ดห้องน้ำให้น้องก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อสาธุ
โดย สาธุเนาะก็มีแต่ว่าเห็นแล้วบัดนี้ก็มันรักษาความสะอาดอย่างเดียวเด้อบัดนี้
โดย
เน้นทำความสะอาดเนาะ
โดย
น้ำอยู่ในห้องน้ำ อย่าให้มันบกมันแห้งให้มีน้ำตลอดเด้อ
<laughs>
<laughs> ต้องมีน้ำตลอดเลยเนาะ
โดย
ก็มีแต่ว่ารักษาความสะอาดเอาแหละอีหล่าเอ้ยบัดนี้เนาะก็คือว่า
โดย
ความฝันที่เจ้ารอมานี่ก็ สิว่าจักมื้อเนาะ ก็หลายมื้อพอสมควรอยู่
หลาย
ก็มื้อนี้ก็มาฮอดจอดถึงแล้วมื้อนี้ก็สิได้แล้วตอนนี้ห้องน้ำเจ้าก็มันได้ 80% แล้วมื้อนี้ก็น่าจะสำเร็จมื้อนี้ <laughs> บ่มีดอกคำว่ามื้ออื่นเนาะมื้อนี้หันแล้วอย่างเดียวมื้อนี้ฮะ
โดย
เมื่อวานนี่ก็เพิ่นสาบแต่เมื่อวานนี่แล้วว่ะ
โดย เมื่อคืนนี้เพิ่นก็เฮ็ดกลางคืนเลย
หาเฮ็ดกลางคืนเลยพะนะ
โดยจนดึก
ป๊าด จนดึก
หาจะนอนหลับฟ้าเลย
เฉพาะจังว่าไวดอกอันนี้เนาะ <laughs> จวดจ้าดแลไอ้สร้างเฮาเนาะกับหนึ่งมาก็เฮือนใกล้แน่เนาะเฮือนเพิ่นก็ใกล้ๆกันกับน้องแก้วก็คือว่าแล้วบ่แม่นบ้านอื่นเมืองไกลเนาะเพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วเพราะว่า
โดย
เวียกงานไอ้สร้างเฮานี่ก็หลายสมมาพาควรอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็รับเวียกรับงานตลอดเลยก็คือช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดเฮือนเนาะแต่ว่าทางสาวมุกดาก็ขอให้อ้ายเพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำน้องแก้วก่อนเพราะคือเจ้าเราต้องการให้ต้องการใช้เนาะ
โดย โดย
ก็เลยให้น้องเพิ่นก็เลยให้ทางอ้ายเพิ่นเอามาเฮ็ดให้เจ้าก่อน
โดย
บัดนี้อ้ายเพิ่นก็เลยบุกเบิกอย่างเดียวเลยค่ำมืดตื่นตายก็บ่ได้นอน <laughs> เฮ็ดอย่างเดียวเนาะ
โดยจนนอนหลับปามแข็ง
จะนอนหลับปะ โดย เบิ่งเด้อบัดนี้เดี๋ยวทางเอื้อยก็ได้ตัดภาพมาทางนี้ก่อนบัดนี้เนาะ ยังบ่ ก็กำลังว่าสิทดสอบได้นี่ เฮ็ดคักอีหลีทุกคนนี่เนาะอำอ้อยอยู่ งามเนาะ แบบว่าบ่กว้าง บ่กว้างบ่หอม แบบว่าพอดีเลยเนาะ ใส่ถังสองถังอันนี้ก็วิดบ่อนอาบน้ำก็โอ้คักๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางนี้ก่อน ฟ้าเต่าสร้างมาลักกินหมูกระทะพี่จัง
ผิงไพ่
ผิงไฟ
ไปสร้างใหม่
<laughs> บรรยากาศมันหนาวบ่ฝนตกบ่ โอ้ฝนตกแฮงบ่อ้าย
กำลังอีกน้อยนะ ธรรมดา จับอีกแล้ว ตกค่อยๆก็เปียกไปเบิดมันดินกินน้ำมันนะ
แม่นล่ะ
งัดคอกัน จงก็แตกมาเด้อคำลาชี้หาก้อน
โอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวมุกดากะสิได้ จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะมาต่อ EP 2พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็รอทางอ้ายสร้างเพิ่นก็ เทพื้นเทหยังเนาะตอนนี้ก็คือมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันก็คือตอนนี้ก็ ห้องน้ำก็ได้ 80% แล้วมื้อนี้ก็สิได้ปิดจ็อบแล้วก็จ่ายค่าสร้างเลยเนาะก็มารอ EP 2เพราะว่าตอนที่เพิ่นติดบานประตูเนาะ อีหล่ามาพี่อีหล่า แก้ว เอสิจบคลิปแล้วสำบายดีป้าลุงในล่ะ โดยสำบายดีเนาะโดย ทางสาวมุกดาวันกระทำผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษเด้อท้ายนี้สาวมุกดาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี